มึงไผแพ้มุดโตะเด้อกูบอกให้เด้อไผแท้มุดโตะเข้าใจเนาะ ตามึงสาธิต
ฟังคุณพี่
<laughs> มึง ไผแพ้มุดโตะเด้อกูบอกให้เด้อไผแท้มุดโตะเข้าใจเนาะ มุดโตะ
เราร้องกลมนะ
เราสองกลมมุดโตะพร้อม
วางไว้พี่ เล่นดีเล่นแจ้งซื้อนี่แจ้งซื้อ
กูว่าขันมึงแท่งดำลงนี่ขาดครับ ขาดแน่นอน
เอา
โมเมนต์ว่าแต้มขาดเด้ สักกลาดกูขาด <laughs> เอา เอามัน
เล่นดี เยี่ยมมัน
เอามัน
เดี๋ยว จัด
เอา
เยอะเยอะ เดี๋ยว
เฮ้ยมึงยังของมึงเนี่ย เฮ้ยพี่กติกาอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ผมยินเข้าไปผม
กล้องก็เดินมาดูหน้ามันหน่อยดิ ถือพ้นพ่อใจ
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้คือไก่แต่นอดิ
สองกลมเลยเหรอพี่
สองกลมเลยมันปะ
ถึงอยู่
เถือกมันทีเดียว
กูใส่สองมือบ่ได้บ่สาธิต
บ่ได้บ่ได้
ไม่
บ่ได้แม่นบ่
ไม่
กูกันก่อน
เฮ้ยมันนี่
เฮ้ยจอเฮ้ยตายฮา
กินห้อง เดี๋ยวตั้ง
เฮ้ยสาธิตอ้ายนี่นี่กูเป็นอ้ายมึงแน่นี่มึงเอาลงเลยบ่นี่
วางมือวางมือ
ให้มันใส่เลสนี่แหละใส่เลสก็ได้เด้ ให้มันใส่เลส นะครับนี่ศึกศักดิ์ศรีครับความเป็นพี่เป็นน้องยังเก็บไว้คือเก่าความสัมพันธ์ เงินทองกินกันความสัมพันธ์คือเก่าโอ้ ใส่เลสมาได้ดิ โอ้ยกูละเบื่อพวกเทรนเนอร์เด้ไปดิ เฮ้ยสาธิต อายมึงนี่ดิ
ตรงเลยพี่
อายมึงนี่ดิ
ปักไป เดี๋ยวมาอีกกันมาอีกกัน
เฮ้ย
เอาพี่นิดนึง ไปเร็วพี่
เดี๋ยวจะเฝ้าที่วันที่ก็ปล่อยมันเทศเองวันที่นี่บอกวิธีมันละปล่อยมันเทศเอง
เนี่ยถือพี่ใส่ไว้เลย
ถือว่าสาธิตถือว่านั่นถือว่า
อยู่ไหม
เสียดกูมึงสาธิต
ถือไว้ เนี่ยคนหัวชิวคือเสี้ยนนะ
เสียดกูมึง
ครับ
สองกลมเด้อมุดโตพร้อมเด้อ
ครับ
ได้ไงก็ลง
บ่เอาบ่เอา
กูมาแล้ว
เน้น มาเขาต่อ2-1
เฮ้ย
โอ้ยอย่ามากูว่า
เออยังยาก ยางอ้อมโต๊ะกันยังยาก
แบบนี้ เขา
บ่มีเหลี่ยมพี่
เขาว่าเขาทำเองเนาะ
เอาถือกัน
ว่าดีกัน
ได้การเลย ยังอีกยังอีกเออ
เอาดีเด้อมึงเอาดีๆเด้อ
ใส่ไว้
โอ้ย
เดี๋ยวอีก ใส่ไว้พี่
เออโอ้ มึงกันปานสตีเฟนเฮนรี่เลยตัวนี้
ทำไมลงมาห้อง
เฮ้ย
ไปห้อง
เอ้ย หาบางเอ้ย นานที่น้องกูเนี่ย
โอ้ถือว่าเราห้องใส่
มุดโตเลยมึงเออ
โอ้ยมันดึกอ่ะ มันดึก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  จะเมาเหรอไว้แห้งเนาะ
จับจับพี่จับ ยังอีกยังอีก บอกไว้ห้อง ยับยับยับว่าอีก
เดี๋ยวเฮ้ย
นี่ละดึกไว้ห้องดิ ไป ปักปัก
เอ้ย โอ้มึงมาธรรมดาตัวดิผากมึงเอ้ย เออกูกันคือกันเออมึง เออ
คืออีกเว้ย เอาเลย
เยี่ยมเยี่ยมเบิ้ลใช่
เนี่ยมันมานี่
เบิ้ลเลยแห้ง
มันมานี่
เบิ้ลเลย นี่ แท่งตรงนี้
มันถือว่า
เลย ครับ โดนเลย ไปพี่
เอ้ยเอ้ยมึงเจ็บไปเลย โอ้ปากมึงเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
กินห้องกินเลยกิน
ปล่อยมันเห็นเองมาดิปล่อยมันเห็นเอง
เอาไปยาวเดี๋ยวเจนเย็น เจ้าจะบอกไว้
มันใจวะมึง มันใจวะ
เบิ่งเดี๋ยว นี่มัน
ตาย
ตั้งมันแล้ว เอาอีกเอาอีกพี่
เดี๋ยวมันแมนบ่แมนอยู่แมนอยู่เนาะ
เดี๋ยวอะไร เอาเรียกไป
แมนบ่
นี่
แมนบ่
ให้
แมนบ่
ตรงๆพี่
ฮะ
เออ
ฮะ
ไป
มันแมนอยู่บ่เดี๋ยวจะฟ้าว อันไหนกันนะกติกา
เจ้ายังว่ากัน
เอาสิกูต่อสาม กูต่อสามมาบ่ลง
เออ ผมว่าเราร่องกลม
เออ
สองกลม
เออ เออ
เอาสายเด็ดพี่
เดี๋ยวมึงพร้อมหรือยัง เดี๋ยวสาธิต เดี๋ยวเฝ้ามึงมั่นใจวะ
มันได้
เอาสิมึงต่อกูมาซะมันลูกจอบ่หันกูบ่เอาเด้อบ่หันกูต่อ
มาแล้ว
มึงต่อกูมามึงต่อกูมา
เออ
ต่อมึงกล้าต่อบ่ กล้าบ่กล้าต่อบ่
ก็
ต่อเท่าไหร่
ต่อตัวหนึ่ง
เท่าไหร่กันนะ
ตัวหนึ่ง
โอเค ยี่ เอาไปยี่เด้อ เดี๋ยวนะมั่นใจว่ากล้องไปดูหน้าใกล้ๆดิไปดูหน้าใกล้ๆก่อนไปดูความมั่นใจใกล้ๆก่อนนี้ดูแววตาเดี๋ยว
มั่นใจไหม
มันใจ
ฮะ
ใจ
มันใจ
ฮะ
มันใจ
มั่นใจถอยมาอย่าพึ่งเอาสิไอ้ให้สัญญาณมึงยังแท่งเด้อ
เออ
ไอ้กูให้สัญญาณยังแท่งนะ กูบอกว่า กูนับ1 ฮอด 3มึงยังแท่ง
มัน
เอาเลยไปที่นี่
เล่งดี
เร่งดีเร่งดี
ๆสองกลมสี่กลมแล้ว
เร่งดีๆเร่งดีๆเร่งดีๆเดี๋ยวก่อนสาธิตพร้อมแล้วว่าเดี๋ยวจะเฝ้า
นั่นละ
มาแม่
ฮะ เดี๋ยวเฝ้าพร้อมแล้วยังมึงพร้อมแล้วยัง ต่อกูว่าเท่าไหร่ก่อนว่างั้นนะ กล้องมาดู เออสั่นสั่นสั่น
พี่เอาพี่เอาตั้งสมาธิสมาธิ
เมื่อแท่งเหรอมึง
ลุกขึ้นพี่เอ้าสู้เขาสู้เขา
เอาโอเคบ่กวนแล้วนี่เอา
นั่นนั่นนั่นเล็ง
เอาโอ้ตายกูแพ้บักสาธิตบ่ประเทศนี้
เยี่ยม นั่นละ ลูกเดียวจบเกมแล้ว
เอาดีๆนะสาธิตนะ
ไป
เดี๋ยวเอามือออกตีจะไปซอยมันปล่อยมัน เฮ้ย ตามสัจจาไว้กูมุโตะ
บอกไปหาเรื่องสองก่อน
รอบเดียว โอ้มึงนี่ เดี๋ยวมือหนากูแก่ไหมเด้อ เดี๋ยวมือหนากูแก่ไหม นะครับรอยยิ้มสนุกสนานครับไอจากไอและน้องครับสาธิตตายต่ำจอนนี่มือปราบครับขอส่งความสุขทุกท่านครับอย่างแค่นี้ครับสวัสดีครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วย